สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เรียกว่าเป็นศิลปินลูกทุ่งสาวสุดแซ่บที่มีงานเดินสาย รับทรัพย์รัวๆเลยค่ะสำหรับสาวลำไยไหทองคำที่ตั้งแต่เจ้าตัวโด่งดังมีชื่อเสียงสาวลำไยนั้นก็ไม่เคยลืมพระคุณของคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวที่เลี้ยงดูตัวเองมา พร้อมทั้งยังสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวได้อยู่กันอย่างสุขสบาย ถึงแม้ว่าภายนอกนั้นสาวลำไยจะมีบทบาทเป็นนักร้องสายแซ่บบนเวที แต่ความจริงแล้วสาวลำไยนั้นเป็นผู้หญิงที่น่ารักและมีสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมากๆ จนเป็นที่เอ็นดูของทุกคนไปแล้วค่ะ และช่วงสถานการณ์โควิด-19 ระลอกใหม่ทำให้งานเดินสายเล่นคอนเสิร์ตนั้นลดลงเรื่อยๆ แต่สาวลำไยก็ไม่ขอนอนอยู่บ้านเฉยๆ ลุกขึ้นมาขายแหนมสุดอร่อยฝีมือคุณแม่ให้ได้ลิ้มลองกันด้วย จนมีออเดอร์สั่งเข้ามารัวๆเลยค่ะ และตอนนี้สาวลำไยยังทำหน้าที่เป็นพิธีกร และเริ่มมีงานละครเข้ามาให้แฟนๆได้เห็นกันแล้วด้วย ไม่ว่าจะบทบาทไหนสาวลำไยก็ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่จริงๆค่ะ ล่าสุดสาวลำไยได้เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาะล้าน งานนี้เจ้าตัวก็ไม่พลาดที่จะหยิบชุดวันพีซลายมิกกี้เมาส์มาอวดความแซ่บกลางทะเล ให้ทุกคนได้เห็นกันแบบเต็มๆตา แถมยังอวดความเซ็กซี่เล็กๆน้อยๆ โชว์เนินอกขาวๆ เรียกน้ำย่อยอีกด้วยค่ะ นานๆจะเห็นสาวลำไยออกมาอวดความแซ่บทั้งทีทำเอาหนุ่มๆต่างเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้กับภาพนี้กันเพียบ ว่าแต่ใส่ชุดนี้แฟนหนุ่มอย่างปุ้ยแอลกอฮอล์คงจะไฟเขียวให้แล้วใช่ไหมคะสาวลำไย